เดี๋ยวลูกค้าไปดูด้านหลังก่อนไหมรถจอดอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมพาไปดู ไปครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูซิว่าลูกค้าจะจบจองไหมนะครับก็ถามเงื่อนไขผ่านมาทางเพจ Facebook นะครับผม มีรถจอดอยู่พอดี เนี่ยครับจะเป็นเกรด Z แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นสีบอลเงินนะครับ แต่ว่าลูกค้าเอาสีขาวเนาะ
ยังเดี๋ยว
ยังไม่มั่นใจ
ลองดูสี
ครับ ก็ถ้าเกิดเกรดตัวนี้มันจะมีสีบอลเงิน สีเทาแบบคันนี้สีขาวมุกแต่ขาวมุกอาจจะแพงกว่า เจ็ดพัน นะครับแล้วก็มีสีดำอีกสีหนึ่ง เปิดดูภายในได้นะครับพ่อ
ก็หนังมันเลยครับเรื่องนี้
เบาะหนังครับ เป็นเบาะหนังมีแอร์แถวหลังมีระบบป้องกันการลื่นไถลเรียบร้อยครับรุ่นนี้
ออกเหมือนกัน
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจับประตูไว้ให้ครับ พ้นอยู่ครับเข้าไปดูได้เลยครับ อ่าก็อันนี้จริงๆมันเป็นรถเดิมๆนะพ่อเนาะก็ถ้าพ่อซื้อผมมีพวกกระบะ liner ยางรองเท้ากันสาดจานรองมือเปิดอะไรพวกนี้คือตกแต่งให้เรียบร้อยหมดแต่ว่าอันนี้คือแบบมันเป็นรถที่จอด ไอ้นี่ไว้ก่อนก็เลยยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย
ยังไม่แต่ง
ใช่ครับ
มีกระบะใส่อะไรใส่ใส่ตัว ตัวนี้มันเป็นเป็นแม็กใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นแม็กแบบนี้เลยครับ เป็นล้อแม็กอันนี้จะเป็นแบบเดิมๆโรงงานจะมาแบบนี้เลยล้อแม็กก็จะเป็นลายแบบนี้
แม็กมีสีเดียวนี่ใช่ไหมครับ
อะไรครับพ่อ
แม็กมีสีเดียวนี่ไหมครับ
มีสีเดียวครับคือมันแล้วแต่รุ่นถ้าในเกรดตัวเนี้ยเขาจะใส่สีแม็กสีนี้มาแต่ถ้าเป็นรุ่นตัวอื่นอย่างเช่นพวก V-Cross อะไรพวกนี้เขาจะใส่สีดำอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นอ่ารุ่นตัว Z Highlander เขาจะเป็นโทนสีนี้มาเลย
แล้วชอบผมชอบผมผมเห็นหมอก็ถามมันผมผม ผมผมเห็นเลย
ถ้าอันนี้จะเป็นรุ่นเกรดตัว S จากโรงงานเขาจะใส่ตัวล้อกระทะมาให้
ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ไหนครับ
ตัวนี้
ตัวนี้อยู่ เก้าแสนเจ็ดพัน ครับพ่อถ้าเกียร์ธรรมดานะแต่ถ้าพ่อเอาสีขาวมุกแบบคันนู้นนะครับก็จะต้องบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน เป็น เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ อันนี้คือตัวเริ่มต้นตัว S ครับ ตัวเตี้ย แต่อันเนี้ยตัวเนี้ยจะเปรียบเสมือนตัวรองท็อปแล้วครับ
ตัวรองครับ
ก็คือจะมีแอร์แถวหลังให้
ตัวท็อปใช่ไหม
คันสีขาวใช่ไหมครับ
ขาวนี่
ใช่ครับ
ตัวเขาก็อยู่เท่าไหร่
อันเนี้ยอันนู้นอันนู้นมันจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับพ่อหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพัน
ปี
ก็เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมเขียนรายละเอียดให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะ สนใจเป็นเกรดตัวไหนดีครับ ตัว Z ใช่ไหม เพราะว่าพวกตัว Z อ่ะมันจะมีพวกระบบป้องกันการลื่นไถลอะไรพวกนี้มาให้เรียบร้อยหมด กุญแจรีโมทมีสัญญาณการขโมย
เอาสีไหน อันนี้บอลเงินพ่อชอบสีนี้ตัวที่นี่ อันนี้สีที่พ่อชอบ
อ๋อพ่อชอบสีอะไรครับสีบอลเหรออ๋อสีสีเทา
สีเทาแหละ
จริงๆอ่ะมันคือมันก็คือเรียกเทาแต่ว่าเราจะเรียกกันเป็นเทาแลมโบอย่างเงี้ยครับผม
สีขาว
ถ้าสีอื่นอ่ะราคาเก้าแสนเจ็ดพันเลยแต่ถ้าเกิดขาวมุกสีเดียวครับที่บวกเพิ่มเจ็ดพัน
อันนี้เป็นตัวโชว์ทั้งหมด
ก็จริงๆเป็นรถที่สั่งมาเอาไว้ขายด้วยนั่นแหละครับลูกค้าแต่บางคันก็มีลูกค้าจองเอาไว้แล้วแค่รอเลิกรับรถอย่างเงี้ยครับ
ตัวนี้มันจะเป็นแม็กมันมาธรรมดามาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ขาย
ตอนนี้มีสีที่มีไหมครับ รุ่นนี้
สั่งได้ครับพ่อมีครับ
แม่ แต่รุ่นนี้ครับสีนี่มีอยู่ ของอีกตอกสั่งเขาเหรอรุ่นนั่นน่ะรุ่นแรก
ใช่ครับ
ใครจะเอาสีนี้
ตอกสั่งเขาแล้วก็เอามาให้
ใช่ครับ เพราะอย่างเงี้ยที่มาเนี่ยก็เป็นรถที่ลูกค้าสั่งจองเอาไว้แล้วเราก็สั่งมาให้อย่างเงี้ยครับ
เราก็มาดูแค่ลูกค้าดูเปรียบเทียบกันเนาะอยากได้รุ่นไหนแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
เงินสดใช่ไหมครับเก้าแสน
เก้าแสนเจ็ดพันคือเงินสดนะครับยังไม่ได้รวมประกันทะเบียนอะไรพวกนี้เนาะประกันชั้นหนึ่งอะไรพวกเนี้ยครับ
ประกันเขาทำให้ฟรีใช่ไหมครับ
ทำให้เลย
คือถ้าเป็นเงินผ่อนนะเราแถมประกันแต่ถ้าเป็นราคาเงินสดเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของประกันแต่ว่าเดี๋ยวเรามีส่วนลดอะไรให้อยู่ครับ
ก่อนเอา
สีไหนพร้อมขาย
เดี๋ยวแม่จะเอาสีอะไรเดี๋ยวผมเช็คให้ครับ
พ่อจะเอาสีไหนคะ
นะครับลูกค้าก็กำลังตัดสินใจกันอยู่ว่าจะเอาสีไหนนะ ก็ลูกค้าท่านนี้ สนใจเป็นตัว Z นี่แหละนะครับสนใจเป็นตัว Z เดี๋ยวเราตกลงกันเรื่องสีก่อน อีกรอบหนึ่ง
สีนี้ก็ต้องจอง
เดี๋ยวผมเช็คให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมเช็คให้เดี๋ยวผมเช็คให้
ตัวแสบเกียร์ธรรมดา
ตัว Z เกียร์ธรรมดานะพ่อเนาะแต่เอาเป็นสีนู้นเนาะเทาแลมโบเนาะ
อันนี้ตัวเตี้ย
เดี๋ยวเราไปโทรเช็ครถให้ลูกค้ากันก่อนครับเป็นเครื่องพันเก้าเนี่ยครับพ่อร้อยห้าสิบแรงม้า
พ่อรู้จักเซลล์ตนเลย
อ๋อเหรอครับ
พ่อดูในเฟซ
ดูในยูทูบ ใช่ไหม <laughs> ครับผม
ดูมาสี่ห้าปีแล้ว
ใช่ไหมครับ
อันนี้ดำอ่ะ
หกเกียร์ครับหกเกียร์เดินหน้า
มีหกขีด
เกียร์ตอนนี้
อ่าใช่ครับใจก็ก้อยถอยหลังรุ่นนี้จะสอดยกขึ้น
กด ยก
ดันซ้ายสุดผลักขึ้นไปข้างหน้า
แต่อีตัวนี้มากดลงอ่ะการขึ้นมันก็เป็น แต่เวลา เวลากดมันกดลงมา
ใช่ครับแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก่อนหน้านี้มันจะดันเลยไปเลยอีกล็อกหนึ่งแต่อันนี้ให้สอดยก ก็ถ้าอยากได้รถไวๆก็เนี่ยได้อยู่ครับรถอ่ะก็เดี๋ยวลูกค้าแจ้งเลิกผมอีกทีหนึ่งก็ได้
ถ้าเอาเอาสีนี้
อ๋อเอาสีบอลใช่ไหมไม่เอาสีเทาแลมโบเนาะ
ใช่
โอเคได้
สีนี้มันสว่าง
ครับ แต่สีสีบอลมันก็จะติดเทากว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วเมื่อก่อนมันจะสว่างไปเลยนี่มันจะออกเข้มๆให้นิดนึง ครับ งั้นเดี๋ยวผมเขียนเงื่อนไขให้ดูข้างบนเนาะโอเคครับ
ครับผมไหม
สรุปเป็นสีบอลเงินเนาะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมก็จะโทรล็อกรถให้เลย เอาไปทานได้เลยครับลูกค้า
เรื่องฟิล์มนี่นะครับ
ก็ฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพอวันที่รถมาเดี๋ยวผมโทรถามอีกทีหนึ่งก็ได้ครับพ่อว่าจะใส่แบบไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราสรุปเรื่องของแต่งกันอีกทีหนึ่งได้ ครับผม ขับรถมาตั้งนานแป๊บเดียวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ <laughs> อ๋อพ่อใช้นิสสันอยู่ใช่ไหมครับ โอเคครับ
รถตัวนี้เท่าไหรครับ
ตัวนี้เจ็ดแสนสี่ครับ แคปนะครับหมายถึงแคปเนาะคันนี้เจ็ดแสนสี่ครับ
ครับเฉพาะโอนสดใช่ไหมครับ
ครับ ครับค่าเจ็ดแสนสี่คือราคาเงินสด ครับผมขอบคุณครับ ก็เป็นอันว่าปิดจ็อบเรียบร้อยนะครับลูกค้าจองเป็นตัวเกรด Z สี่ประตูที่ผมพาไปดูรถตอนต้นคลิปนะสีนั้นเลยสีบอลเงินเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ